สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ อยู่กับช่องน้อยแทรกเตอร์ครับ เอาครับมื่อนี้มา เก็บกู้โอ้โดดใส่รถ มาเก็บกู้รถครับ เก็บกู้ไม่ใช่เก็บกู้รถตกถนนนะรถจมครับเก็บกู้รถจม รถติดครับขอความช่วยเหลือ ฝนตกพรำๆตกเบิดมือพี่น้อง ตกแห้งพร้อม นะครับ ชมบรรยากาศครับ อยู่ ท้ายเขื่อนครับ สวนแกอยู่ท้ายเขื่อน ที่มองนี้นี่เป็นที่ค่อนข้างจะดิน แบบ ค่อนข้างจะเป็นน้ำซับเลยครับ ช่วงเวลาถ้าฝนตกน้ำน้ำเขาครับ หรือว่าฝนตกบ่อยๆครั้ง ดินจะรวมมาก นะครับ นี่ก็เอาสลิงมาครับโซ่บ่ไหวแล้วโซ่ขาด ดึงสิบล้อโซ่ขาดครับพี่น้อง โซ่สีนี้ก็ขาด ดูนี่เรียกสลิงมาครับ นี่ใกล้ถึงแล้ว นี่ครับ ท้ายเขื่อนครับ หางเขื่อนเลยครับ ปัดก่อนตาลายเอา นี่ครับ อาจจะสั้นนิดเลยครับพี่น้องถือเนี่ย มือถือกล้องครับขาจับกล้องมันบ่ได้มานํครับ เอาบอก เดี๋ยวที่ศูนย์มาซอยครับ รถจุบันผมก็มีสองคันนะครับมี ห้าพันเจ็ดเจ็ดครับ ห้าพันรุ่นเจ็ดเจ็ดครับ ฟอร์ดเหมือนกัน โอ้มาคันหนึ่งแล้ว โอ้ค่อนข้างจะหนักครับข้างทางเลยครับ คุณครับ คุณไอเนี่ย มันเต็มรถครับ คันข้างหน้านี่ เอ็ม ยู ครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดครับ ห้าเจ็ดศูนย์สอง เอาครับมาถึงเหตุการณ์แล้วมาชมกัน โอ้เสียเยอะมากครับ แปดเก้าครับว่าจะว่าจะ เอ็ม ยู มา โอ้
ว่าข้างนอก
แบบไหนครับ
ตั้งไปหาเสา
เจอได้แล้ว
หืม
มาได้
เงินบ่
เพราะว่ามันไม่ไม่ได้กินมือรถเด้ เขามีเชดในหางหางรถน้อยพิเชษมันเลยรถเด้
อ๋อนี่ เลยรถ
หางนี่มันไม่ได้กินมือรถเด้
อันนี้มันอยู่ในเนาะ
หางนี่มันกินอยู่เครื่องลอยเลย
โอ้มันหกมันหกเองเนาะมันไม่ใช่เจ็ดถ้าเจ็ดมันจะมาถึงนี่ มันต้องเข้าไปหากลางกลางกลางตัว
ต้องซื้อใหม่
เอาหางแปดมาใส่เลย
เอาเป็นไงดูดูสถานการณ์ดิ
เป็นไงก็ ดึงตัวเนาะ
ดึงดึงหนึ่งถ้าดึงสอง
ดึงสองเลยมาแล้ว
มาดูสภาพ ข้างหน้า
อันนี้เป็นท่อติ
มองนี่ท่อ ก็รู้ว่ายุบบ่ยุบ
ดันวะ
พ่น
ดัน
พ่นพ่น
ดูดีกว่ามั้ง
น้ำด่าขั้นหนึ่งวะ ด่ามัน
ดันความเสียหายมันหลาย ถ้ามันลุยปุ๊บมันถึงนั่นถึงนี่มันความเสียหายมันหลาย ดึงแหละดีแล้ว ดึงสองกะ
นั่นก็ นั่นก็ดึงกู
พิยะยืนพี่ก็ได้
เป็นรถใหม่เต็มบนนี่ เดี๋ยว
สิบล้อยี่สิบยี่สิบสามตันมาหัน
ยี่สิบสาม
แมนใหม่บอลลงจังเม็ดเลยเนาะ ผมดึงเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังสี่ขึ้นก็บ่ขึ้นสี่ขึ้นก็บ่ขึ้นโอ้
อันนี้มันกับเอาลงจากหัว
ทางก็กเลยมันขาดจริงๆ
เอา ทำมา วางแผนกันเลย ท่านไหนลงหน้า
เอาผมขอก่อนวะ
ท่านไหนลงหน้าท่านไหนลงหลัง
ผมขอก่อนก็ได้เพราะ ไอ้นี่ผมมัน คานผมมันหอดรอหลัง คานไปมีด
เออบอลอนน้ำมันก่อนเถอะ
เออเนี่ยคือว่าอยู่พี่
ว่ายุพี่แหละลูกพี่เพิ่นไปหามนักเรียน
ไอ้ก็ติดไป เขาติดไปโรงเรียน
โอ้
เอานั่งรอก่อนจะเข้า
ตั้งแต่นั่นแหละว่าได้เติมเลย ตั้งแต่แจ้งจนมืดเนาะดึงอยู่คันเดียวเนาะสิบล้อไหม บอกเอาคันหนึ่งไปเอาคันหนึ่งไป อืมคันเดียวน่าจะขึ้นนะอยู่หันแหละ เรียบร้อยตัวมืดตึ๊บ
เมื่อยตอนเย็นมาสู่
โอ้ยโซยังมาทะไดเจอ เจอสลิงอ่ะ สลิงสลิงที่ว่ามันมีไอ้นั่นน้ำนั่น ที่มันมีน้ำนั่น
โอ้สลิงของผมนี่คนแบก
เดี๋ยวอยู่ล่างเลยเฮีย
ฮะ
ใส่เอามาบ่
สลิงนะ
สู่
ประมาณมามาสลิงให้เราเนี่ยเปียง
เออบ่ตัวใดอยู่ในสู่ตัวน้ำตัวแรก
ตัวเละตัวพี่ย้ายแล้วไทสู
เดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวทุนเอาใส่สลิง เอาสูไว้กลางบดีดอก ของผมยังขาดไว้แล้วเนาะ ขาดสองท่อนแล้ว
เส้นใหญ่นะ
เออ
เส้นที่น้ำกันน่ะ
แมนคันจะขาดขาดดูขนาดเลย เอา วางหางก่อน เดี๋ยวแลน ก็แปดมาลูกทางครับ เกิดมารอสองเลยแสดงว่า ต้อง จัดให้คืนเลยครับรอบเดียว
ถอยไหมถอยไหมถอยไหมเพื่อเอาไว้เลย
มันโพดเนี่ยพี่เชษ พี่ยายยืนพี่เด้สลิงผมยาวเติบเด้สลิงผมยืนพี่เด้ สลิงผมอยู่มองเลาะเจ้ายืนพี่เด้
ให้ตรงคอตรงคอ
อ่ะเปิดทางครับบ่เห็นทาง เอาก็สลิงเส้นใหญ่มาคือเก่าครับ เพื่อความปลอดภัย แปลงนี่ ที่แล้วครับ รถไถหน่อยยังจมครับ ฮะ ห่วย ทอเท่าไหร่นี่
พอใหญ่อยู่
ทอทอแปดสิบบ่ คือบางใช่ไหม
แต่ว่า พอหกพอหกสิบ เบียดเบียดไปฟังคุณจักหน่อยครับ
นอนสามมือตาปูตาปูมันละ
เดี๋ยวดึงขึ้นผมเอาเฮ็ดนี่ให้ข้าวนึงก็ได้ เสียงถอย
นี่ฟัง
ไอ้ดึงอันหนึ่งอยู่ขั้นหนึ่งไม่ได้สิ
หลากเอารถ
อยู่มันบ่ปลอดภัยเสื้อผมนี่มันผลเสียงกับรถไถหลายน้ำ
ตูดทั้ง
ลุยปืดมากก็ตำหน้าตะแกรงบิดเบิดอีก นั่นแหล้ว
ทำแค่ว่ารถหกล้อที่สิมุน
นั่นแหล้ว
แต่ว่าดึงได้ง่ายกว่า
ดึงแล้วมันดีอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขั้นนั้นไหนประคองไว้นะขั้นน้อยประคองไว้
เออ
แต่ว่า
สองขั้นสองขั้นแรงเลยบ่นี่
แต่ว่าขึ้นจากหลุมมานั่นแล้วให้ให้ขั้นน้อยถอดโซ่กันเด้อ
จังไดบอกกันโอ้
นี่เนี่ยขึ้น
บอกขึ้นมาขึ้นมาจากเมตรนี่แหละ
มายืนเนี่ยมายืนนี่ก็
ขึ้นมาจาก
เพราะว่าให้วิทย์หลุมนั่นนั่น
ยุ่งอยู่
เห็นบ่หลุมนั่น
ไม่บิดอยู่แต่ว่าขึ้นมาเพราะเรามันยืนตรงเลยปลดโฉเลย
กระยานตัวนี้อีกดิ
มันยืนก้อนมันยืนก้อนเลยดึงได้อยู่
นี่เห็นไหมเอานี่ไหมเจ้าน้อยนี่ตรงตรงนี้ไหมนี่
บ่ถ้ามันมีแห้งนะ
เข้าใจอยู่
ดึงขึ้นมาเลยอันนั้น
นี่มายืนตรงนี้นี่
เขาเอา
นั่นแหละพอยืนนี่ขึ้นปุ๊บเขาจังลากขึ้นไป
รถรถไถคุณหนุ่มถอยตามติ
ฮะ
ถอยตามติ
ต้องสิดึงไว้อีกดิ
บ่สิดึงประคองไว้แล้วก็แล่นแล่นเบียดนะสินะ
อ๋อดึงพยุงไว้นะ
คันดึงมันต้องดึงมั่งสิคันถอยสิ
กันเอาสิแล่นเบียงเฉียงเฉียง
แมน
สิแล่นเบียงเฉียงเฉียงไว้
ต้องเฉียงมาข้างหน้านำกัน
นั่นแหล้ว จะดึงเลยคุณ ชิบหายแล้วผู้เดียว
กูอยากมันยับ
ตูดมาเลยแล้ว
แบกแนว
บ่ตรงนี้นะยัน
ใช้ปิ่นแล้วไทย
ก่อนไปจะ